ยังตีไม่เข้าครับ ไสวครับ
เดินเร็วขึ้นกว่ายก1ยก2ด้วยนะครับไสว พัก6นาทีนี่กระชุ่มกระชวยขึ้นมาส่วนเอ็มพาราไดซ์เองก็พลิ้วครับ ออกลูกพลิ้วออกลีลา แม่ข้างล่างบอกให้ออกบ้างครับ แข้งซ้ายสวย นี่แหละครับ อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งถอยครับถอยออกได้ เดินนี่1นาทีแรกยังทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันครับไสว
โอ้โหแต่
มาจังหวะนี้ได้ไหมซ้ายได้ต่อยลำตัวตีนี่นะครับ กองเชียร์ของไสวรอลุ้นวงในอยู่ครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้กองเชียร์น้ำเงินเฮเป็นการใหญ่ครับ ทั้ง พระจันทร์ฉายด้วยนะครับ
โอ้ดูครับไปเอาแรงมาจากไหนกันครับยกสุดท้ายครับหัวตัดล่างไปทีหนึ่งเดินต่อครับ เดินไปยิ้มไปอารมณ์ดีครับ ไสวครับเดินต่อ แต่นั่นเอ็มครับโอ้โหดูครับก็ออกมาผ่อนเกมครับ เน้นที่วงนอกไม่ให้ถึงตัวแข้งซ้าย
ว่าไงครับ ทีมงานก็บอกให้เดินต่ออีก
ครับเอ็มพาราไดซ์บอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วพี่ แต่พี่ยังไม่พอจังหวะนี้พยายามจะเกี่ยวแม่เกี่ยวไม่ล้มครับ เอาละครับ แม่ดูเหมือนทีมงานของทั้งสองฝั่งนะครับทั้งมุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงินก็มั่นใจนะครับ โอ้แบบนี้กรรมการ ตัดสินยากอีกคู่หนึ่งครับ
โอ้กรรมการนี่มีกรรมการสินชัยจุลวงศ์นะครับ เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วก็
มีกรรมการปรีชาสาวิกันครับอำนาจสายฉลาดและก็สินชัยจุลวงศ์นะสามท่านให้คะแนนด้านล่างนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวก็ ช่วงปลายแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนไปพร้อมๆกัน โอ้โหนี่ฮะดักเตะซ้ายครับ คือเตะเข้ามากกว่าแหละครับแต่ว่าทรงมวยครับ อาจจะดูหนีเยอะครับมันก็อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่ามองยังไงครับ คู่นี้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโบกครับ มั่นใจทั้งคู่ครับ เอาละครับ โอ้โหมวยคู่นี้สมศักดิ์ศรีคู่ตัดเชือกครับมวยรอบการละครั้งหนึ่งไฟครับ อีกไม่ถึง30วินาทีสุดท้ายครับเราจะได้ทราบแล้วครับใครจะไปยืนรอชิงชนะเลิศครับรอเจอผู้ชนะระหว่างฉุยใต้กับทางด้านเสือดุสิต
คือกติกานี่มีเสมอไหม
ไม่มีนะครับพี่
ไม่มีนะ
ครับ
ต้องหาผู้ชนะให้ได้
ต้องหาให้ได้ครับ
แม่คู่นี้ผมว่า ถ้าดูตามเกมเนี่ย โอกาสที่คะแนนไม่เอกฉันท์น่าจะสูงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คงจะไม่มีคะแนนเต็มนะครับ เอาละครับตอนนี้
ครับผม
แบกภาระให้กับกรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วครับ โอ้ก็ก้มกราบนะครับนี่ก็คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นบนสังเวียนนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับสู้กันมา3ยกเต็มๆแน่ชื่นชมหัวใจเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
กับเป็นคู่ตัดเชือกจริงๆครับ
ขอเสียงตบมือให้อีกครั้งครับผม
ชกกันได้สมศักดิ์ศรีมากนะครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะวันนี้ต้องชื่นชมทั้งคู่
ต่อยได้ ครับผม
นะครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
แล้วตอนจบที่สวยงามนะมีการกราบขอโทษกันนะเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะหลังจากการแข่งขันจบสิ้นแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะ ก็คู่นี้
ผลคะแนนอยู่ในมือของพี่หนุ่ยแล้ว
จะมีการประกาศคะแนนนะครับจะมีการประกาศคะแนนนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือแล้วก็ผู้ชนะไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศ
อยากจะให้พี่หนุ่ยจับหัวใจผมจริงนะเนี่ย
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากผมก็ตื่นเต้นพี่
ผมบอกว่า ถ้าผมเป็นคนประกาศผมก็สั่นอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โหน้าสวัยกำลังจะยังเหลือเยอะเลยนะ นี่ฮะ
นี่นะขอเสียงนะขอเสียงอยู่นะครับผมเขาเคยบอกผมแล้วนะถ้าเขาเข้าไปรอบชิงชนะเลิศ
โอ้โหนี่ต่ออีกสัก2 ยกได้เลยนะ ครับพี่ ครับ
เขาจะขอเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินต่อย5ยกแบบนักมวยปกติเลย
ขนาดนั้นเลย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูครับ
นะตอนนี้นะครับคณะกรรมการก็รวบรวมคะแนนมาแล้วนะครับนะ ต่อไปจะเป็นการประกาศคะแนนของพี่หนุ่ยนะครับของพี่หนุ่ยนะ
เอาละครับแฟนมวยครับตอนนี้คะแนนมวยคู่นี้ครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกนะครับปีชาสาวิกันครับ ให้มุมแดง28ให้มุมน้ำเงิน29กรรมการท่านที่2ครับกรรมการอำนาจสายฉลาดให้มุมแดง30ให้มุมน้ำเงิน ให้มุมน้ำเงิน28ครับ
โอ้โห
กรรมการท่านสุดท้ายครับ
ท่านสุดท้ายครับท่านสุดท้ายครับ
กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการสินชัยจุลวงศ์ให้ฝ่ายแดง28ให้น้ำเงิน29
เป็นอันว่า
ผู้ชนะเอ็มพาราไดซ์ครับ
เอ็มพาราไดซ์เป็นผู้ชนะครับผม